อันนี้เป็นสิ่งที่พึ่งอาศัยภายนอกแล้วภายในของเราเป็นยังไงเรื่องศีลเรื่องธรรมภายในใจที่จะเป็นของพึ่งพึ่งเป็นพึ่งตายกันจริง คือธรรมภายในบุญกุศลของเราได้สร้างมาด้วยการให้ทานรักษาศีลภาวนาอย่างไรหรือไม่นี่อันนี้เป็นสมบัติของใจนะเนี่ย การให้ทานการรักษาศีลการภาวนาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมามากน้อยจะ เข้าอยู่ที่ใจเข้าอยู่ที่ใจทั้งนั้นทั้งนั้นไม่ยังไม่แสดงนะ เวลานี้ยังไม่แสดง เพราะกิเลสมันลุมล้อมอยู่ตลอดเวลาธรรมมีอยู่ก็อยู่ภายใน ใจเป็นศีลเป็นธรรมเป็นบุญเป็นกุศลมีอยู่ก็อยู่ภายในถ้าจะชุ่มเย็นชุ่มเย็นอยู่ภายในยังออกนอกอย่างโดดเดี่ยวไม่ได้นะเพราะกำลังของธรรมยังไม่มากเนี่ยฟังให้ดีนะพี่น้องทั้งหลายนะ นี่เวลาเราบำเพ็ญธรรมเข้ามากเข้ามากเข้าที่นี่ธรรมค่อยค่อยกระจายตัวขยายตัวออกขยายตัวออกสิ่งที่มืดมัวคือกิเลสซึ่งเทียบกับแม่กำบังจิตจิตนี่เหมือนกับพระอาทิตย์นะ